เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำแขนให้มันเป็นระบายระบาย อันนี้เป็นแขนเดิมนะ เราจะทำแขนให้มันเป็นแขนระบายแบบนี้ จะเป็นแขนระบายแบบนี้ เราจะมาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นช่วงรอยที่เอ่อเป็น รอบวงแขนนะ อันนี้จะเป็นใต้รักแร้ เราจะเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ ใต้รักแร้เนี่ยนะคะ อันดับแรกเราก็แทงลงไปในโซ่ก่อน เราจะใช้วิธีมัด ง่ายๆเลยก็คือใช้วิธีมัด ง่ายดีไม่หลุดนะคะ พอมัดได้แล้ว เราก็จะโซ่เจ็ด ขึ้นต้นด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอสองคอ มันจะมีช่องให้ลงเห็นไหมตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้กันนะ โซ่เจ็ดนับเป็นหนึ่งนะคะ พอสองคอลง ดึงออกทีละสอง โซ่สอง พอสองคอลงช่องถัดมา นับหนึ่งนะคะ โซ่สอง พอสองคอลงอีกครั้งหนึ่ง นับสอง โซ่สอง พอสองคอลงช่องถัดมาเนี่ย ลงตามช่องนี้เลย โซ่สอง ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่สอง ลงช่องถัดมา โซ่สอง ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่สอง ลงช่องถัดมา โซ่สอง ลงช่องเดิมอีกหนึ่งครั้ง ลักษณะงานแถวแรกจะเป็นแบบนี้ สรุปแล้วก็คือว่าเราจะลงช่องละสองขา นะคะ เราจะทำแบบนี้วนมา เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ สำหรับแถวแรกของการต่อช่วง เอ่อ เชื่อมช่วงแขน เราจะมาดูวิธีการจบแถวกันนะ เราก็จะจบแถวนี้นะคะ โดยการลงขา สองขาเหมือนทุกช่องละ แล้วเราก็โซ่สองนะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้เลย มาลงตรงขาแรกที่ลง จะเชื่อมแบบนี้ ก็เชื่อมปกติอะนะคะ แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือแถวต่อไปนะ พอสองคอเหมือนเดิม คราวนี้เราจะลงอย่างละช่อง เออ ช่องละขา เราจะลงช่องละขา แต่ก็ยังโซ่สองเหมือนเดิม พอสองคอ แล้วก็ลงนี้ โซ่สอง พอสองคอ ลงนี้ โซ่สองเหมือนเดิม อันนี้คือลักษณะงานของแถวที่สอง เราก็จะลงอย่างละขา เราก็ลงวนไปนะคะ แล้วเราก็จบด้วยโซ่สอง ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ ระบายที่แขน ระบายออกมาก็จะได้แบบนี้ จะได้เป็นระบายระบายแขนกระดิ่งแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ